เอ็ม
ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่
เอ็มลุงบาท
Thai programes
ไปลิ้นบาทลุงบาท
ban na
เดินไปที่นู่นแล้ว
วันนี้จะสอนเกี่ยวกับการทำ
เดี๋ยวนี้ต้องละเลย
ติดตั้ง hosting นะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านเข้าไปโหลด
ลุงบาท
App Server นะครับ App Server นะครับ App Server ที่นี้นะครับเราจะใช้เวอร์ชัน 2.5.10 นะครับ
ไม่
ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านคลิกนะครับ
หมดไปที่นู่น
ตรงที่ดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับเวอร์ชัน 2.5.0 จากนั้นเราก็ต้องรอนิดนึงนะ อันนี้ผมใช้เบราว์เซอร์ของ Spark นะครับ จะง่าย รอนะ ไฟล์ก็ประมาณ 16 เมกนะครับ โดยประมาณเกือบ 17 เมก โหลดเสร็จแล้วนะครับเปิด ที่เราเซฟไว้นะครับ แต่เบราว์เซอร์ของท่าน จากนั้นนะครับให้คลิกที่ next แล้วก็ คลิกตรงกลางนะครับคลิก next ไป คลิก next ไป อันนี้นะครับก็เราก็ใส่เป็น localhost นะครับ localhost ตัวนี้นะครับถ้าใส่ผิดนะครับเพี้ยนไปเลย ในส่วนตรงนี้ใส่อีเมลนะครับ อีเมล ของผมเอา Gmail นะครับ ผมตั้งหลอกๆไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้หลอกๆได้ครับแต่ตัวนี้ต้องแบบนี้ เป็น localhost แล้วคลิก next จากนั้นนะครับใส่ password นะครับที่เรา ตั้งนะครับแล้วแต่เราตั้งว่าอะไรก็ได้ครับตอนนี้ผมจะใส่1 ถึง 9นะครับ ไม่ใช่ครับ9 ถึง 4นะครับขออภัย ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ความสมบูรณ์ของตัวโปรแกรม ติดตั้งเสร็จก็ใช้ได้ จากนั้นนะครับกด finish นะครับแล้วมันจะเป็นทำการรันนะครับ Apache นะครับ ทีนี้เราจะลองทดสอบดูนะครับตอนนี้ผมจะปิดหน้าต่างตรงนี้ไปก่อน ทีนี้เราจะลองทดสอบว่า